สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Conqueror's blade นะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่ในโหมดสงครามแย่งชิงอำนาจกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วที่เราย้ายทวีปเนาะแล้วก็เราก็มาเอ่อ อยู่ทวีปใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับผมเราก็มา สร้างอิทธิพลในทวีปนี้นะครับผม นะนี่นะครับตีเมืองด้านบนนะตอนนี้เราก็พยายามสู้กับกิวเอเนี่ยดอกไม้อยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเสริมเขานะครับ โอเค unit ที่ผมนำมานะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดสามตัวก็คือ unit ม้านะครับผมม้าแซกโซโฟนม้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เอ่อจินจ้งนะครับ แล้วก็งาสวิตสีฟ้านะครับผมสูตรเดิมเป๊ะอย่างคราวที่แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองเลยไป โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในโหมดสงคราม
ไปสะพานบนเลย
นะครับตอนนี้อยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่าซอน่านะครับ
เข้ากลางกับสะพานบน
ก็ เขาที่
เข้ายากมากสะพานบนบอกแค่นี้
ตีเมืองนี้เรียบร้อยแล้วนะไปรอบนึงแต่ทีนี้
แล้วก็เปลี่ยนไอ้ที่เราเปลี่ยนเวเล่นกันหมดเลยนะ
แตกนะทุกคน
แม่เทมาดิหนูแล้วแบ่งมา
ตัดหมาโคตรเหี้ยละเอียด
ขอรีเสียงนิดนึง นะครับคือเขาแบ่ง คือเขามาตีที่เมืองเนี้ยแล้วรอบนึงนะครับผม
เก็บไว้ก่อนเลย
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่แตกนะครับ
จดชื่อไว้จดชื่อไว้
ตีเมืองนี้ไม่แตกนะครับ
ฝั่งนี้หนา
อันนี้ก็เป็นรอบสองแล้ว
กันที่ไหนอ่ะ
ครับมารอดูว่ามันจะ ได้ไหมนะครับ เรา มา
มาต้องเทเด้อมาต้องเทเทเทกองซ้ายคนนึงเทกองซ้ายคนนึงสวย
มาเทมาเท มาเทไม่เอาไม่เอา
ไม่มีช้านะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ลาบลาบถึงยัง
ดักมาไว้
ลาบถึงแล้วจัดเลยในสะพายเร็ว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 มันแย่
ยูนิตอะไรใหม่เนี่ยโจ้เหรอ
ไม่ได้
เข้าไปกัดสะพายคนนึงเข้าไปกัดสะพายคนนึงกระโดดเข้าสะพายกระโดดเข้าสะพายได้แล้วสะพายกระโดดเข้าสะพาย
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ขาไปแล้ว
เข้า
ไปแล้ว เข้าไปแล้วค่ะ
เอารั้วเข้าสะพายรั้วเข้าสะพายรั้วเข้าสะพายรั้วเก็บไว้
เลยต้องได้ทั้งตัว
เก็บไว้เก็บไว้
เสียงใครแจ๋วเชียร์เสียง
โอ้ออกเลยออกออกออก
เอ็กโหลด
เหมือนเอา unit ไปเทน้ำ
เอาไปเอาไปเอาไปใจเย็น
เหมือนเอา unit ไปเทน้ำ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
น้ำต้องลูกซองยิงตรงสะพาย
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ไม่ได้ดิ
เพื่อนหาย
ไม่มาเติม supply วะไม่ไปเติมเอ็ก
แล้วใครเขายิงอยู่คนเดียววะน่ะโอ้โหคุณน้ำ คุณน้ำ
แตกเลยเฮ้ยมันไม่มีอะไรแล้ว supply
ออกมาเร็ว
จางมากเลยอ่ะ
ออกมาเร็ว
ได้ supply
ผมผมปิดไมค์เมื่อกี้ผมพูดตั้งนานผมบอกคุณท็อปว่าผมไถแล้วคุณท็อป
ออกมาเร็วคุณน้ำ คุณน้ำโอ้ยกูไม่อยู่แล้วโอ้ย โอ้ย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 เจ็บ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 
ได้ดังกวน
ถ้าคุณเติมเยอะแน่
เอ้ย
ไม่คือเมื่อกี้เราไม่ต้องเติม supply ไว้
สวยนะเมื่อกี้เกือบได้แล้ว
ก็อยากจะช่วยเพื่อนนะแต่ไม่ช่วยเพื่อน
ใช่ถ้าเติม supply ได้เลยเรื่อง
ยังไง
supply นั่นคือชนะเลยเว้ยตรงกีฬาที่เนี่ยกูบอกเลย
ใช่แต่ของเรามันเทรดรอบสองไม่ใช่พวกเรา
เออนี่โอ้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 ตายตายตายกูตายตามเพื่อนแล้วเอ้า
supply ล่าง
นั่นแดก
จิงโจ้กำลังไป
ค่อยๆค่อยๆเซตใหม่นะ
ไป supply ขวาดีกว่า
อย่างนี้ที่อย่างเงี้ยคือที่เขาเรียกว่าเพื่อนตายครับคือเพื่อนตายไม่พอกูก็ตายด้วยครับ
วิ่งจากบ้านมากดเข้า
น้อยครับคนน้อยคนน้อย
ไม่น่าช่วยเพื่อนเลยพอช่วยแล้วเราเองก็ไม่รอดด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะไปซ่อม unit ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อนะครับ
โดน pursue อยู่
โอเค ตานี้รับรองเราจะไม่ช่วยเพื่อน
supply ล่างนะ supply
เพื่อนตายก็คือเพื่อนตายเรารอดพอนะครับโอเคตอนนี้เราก็กลับมาตีเมืองซอนาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วุ่นวายนิดนึงนอกเมืองเพราะว่า Emperor นะครับผม กิวคนไทยนะครับเขามา pursuit เรานะครับผม มันก็เลยทำให้คนไทยบางส่วนติดอยู่ด้านนอกอยู่นะครับ ไม่เป็นไร
พอตอนเราไปซ่อมมัน unit มันเปลี่ยนสถานที่กันครับอันดับ
ตอนนี้
ต้องคลิกนั่น unit
ลุยก่อน
ทำไมอ่ะกูแค่แทงทีเดียวเองนะ
ตามเข้าไปมา ทางมามามามันต้องเห็นกันแน่นอนเฮ้ยโอ้โห
มาแตกนะหนุ่ม
ใช่แตกแตกผมแตก ชาร์จคืนไปมั่งหน่อย หอยเล่นกันนะโดนธนูไหมโดนดิโดนดิเดินเออ ลงมาดิครับเอาชิบไม่ลงด้วย อ๋อลืมไปว่าผมใช้ไอ้นี่เปลี่ยนอาวุธแล้วนี่ว่า
ต้องบอกไฟตรง supply แล้ว
ตีแตกแล้วน่ะ
มันหมดแล้ว
นี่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 เป็นไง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 
มันจะอยู่นานแค่ไหนมันอยู่กลางวงล้อมซิกซีออนเนี่ย
เดี๋ยว
รักษาบ้านที่ไหนเชลเนี่ยอยู่ที่ซิกซีออนจะเริ่มตีเมื่อไหร่ฮะแหละ
เอา unit ฟ้ามาครับ
โอ๊ย เล่นแม่งแล้ว อื่นนั่นแหละ
คุณน้ำคุณน้ำใจเย็นคุณน้ำ
โต
มาแล้ว
เดี๋ยวจะปวด
เฮ้ยคิดว่า
ฆ่า unit ตัวครับ unit ปืน
เฮ้ยเหี้ย
จากแม่ด้วย
มากับ
เริ่มมาเปิดสูตรแน่นอน
อยากเอาจากเบา
สบาย
แต่มีบทจัด
ไม่มีใครเฝ้าสบาย
อ๋อมันแผง
โล่โล่เดินเหรอครับ
มันพันกับไอ้
ฝั่งนู้นเขามี
มันซ่อมตรงนี้อยู่
โล่ใครก็ไม่รู้
เออผมไถแล้วไถแล้วไถสวนอยู่นะ
เก้เก้
เดินเปิดสูตรอ่ะ
ผมถ่ายตามแล้ว
มาเข้าหลัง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 มา
ไม่รอดไม่รอดว่ะ ตายตายตาย เพื่อนเพื่อนยังขาตาม
ไม่นั้นจะเข้าเข้าไม่ได้แดงมันดักเลย
เฮ้ยใจไม่โดน
จะปวด
แก๊งยิงบิงมาเอง
ยิงแก๊งยิง
สวยเพื่อน
ยินซูมารุใช่ไหมฮะ
ขยะ
ขยะ
พวกขยะ
เอ้ยตายก็ตายตาย
ขยะหรือว่าขยะ
ตัวเราได้เยอะเนี่ยถ้าเรา มัวแต่ไปเล่นกับมันอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไม่รอด อีกแล้ว
ปล่อยเพื่อนไว้
ปล่อย
เหมือนโดน
ปล่อยสอง
ยิงด้วยธนูใครวะธนูของเราอ่ะ
คุณพวกเราน้อย
เองผมเองก็ลืมกดกระโดดไปนะตะเกีย
เนี่ยไม่ต้องมาโฟกัสตรงนี้หรอก
เอ้ยพลาดนึกว่าจะรอดตายแบบโง่ๆอีกแล้วนะครับ
ไป
ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตั้งใจกลับไปเปลี่ยน unit อยู่แล้วเดี๋ยวผมกลับเมืองไปเปลี่ยน unit ก่อนนะ
ไปไหนครับ
เพราะว่า
ซับซับลายล่างใช่ไหม
มาจะไม่ค่อยโอเคแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็น unit ฐานราบเดี๋ยวผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่นะ
โทษอ่ะ
อ่าเทียนไทยกำลังมาโอเค ไปเปลี่ยน unit
ตอนเดี๋ยวมันก็หมดสะพายโล่งสะพายโล่งสะพายได้สะพายโล่งโดนโดนโดนวิ่งไปวิ่งไป
จงกองเดียว
มาแล้วครับ
ชาร์จไปเลยคนนึงอ่ะมันจะได้ไถแม่งก็รอกันเสียเวลาไอ้เหี้ย เออนั่นแหละเพื่อนก็จะได้เข้าไอ้เหี้ย
นอกเมืองนี่คือโดน
ถ้ามัวแต่รอมึงรอกูก็ไม่ถึง
อย่างเดียวเลยนะครับ
ไปเลยแล้ว
โดนเดียนโดนเดียน
เย็นเย็น
ไปเลย
ลงมาสะพายเยอะ
กัน unit
มาแล้ว
ไปเราก็เยอะ
ไม่ได้กัน unit
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
กัน
ไปติดที่โลกองนี่
ตอนนั้นมันดันมาเบสนะมันดันมาเบสนะ
อะไรจะตันเบสมัน
กับเบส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 มากับเบสนะ
อะไรจะไปตันหลังมัน มาตัดแล้วตัดโดนไป
ใครอยู่ supply อยู่ไปก่อนนะ base ที่เหลือฝากเพื่อนเคลียร์ไป
เบสเบสกลับมากันเบสหน่อยกลับมากันเบสหน่อยที่เหลือมันเพิ่งได้เอ็กมันไม่ได้เบสไม่ได้หรอก
ไปไปไปเอ้าเหี้ยเอ้ยตัวโอ้โห unit ที่อะไรเข้าไปเนี่ยนะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเบสเพื่อนมาแล้วเขาเอ็กไปเขาเอ็กไป
กูยังอยู่นะ
แล้วไม้แล้ว
ได้ได้ได้
เขาเอ็กไปเขาเอ็กไปผมอยู่เบสผมอยู่เบสให้เขาเอ็กไปเขาเอ็กไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้น้อย
ไป กูมาเอง กูมาเองเนี่ย
เอ็กคนน้อยไป เข้าไม่ได้
ต้องรอดูก่อน
รถมาจ้ารถมาจ้ารถมาจ้า
ม้าจะจอดใน supply นานเด้อ
เออ ไอ้เชี่ยคนแม่งเยอะชิบ
ไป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 
พันหนึ่ง
ผมโดน pursuit เข้าวอลไม่ได้เลย
หนึ่งบ้านตอน
น้ำ
คนเราเริ่มเข้ามาได้แล้วครับ จากที่สุดนะ
ค่อยๆเคลียร์
คนเราน้อยนะครับ
โจงไม่ดันโคตรสวยเลยสัตว์ มีโจยกองนะ
เรื่องมันเรื่องเรา
ตอนนี้ดันเข้าเองอย่างเดียว
มาเข้ามาเข้าหลังมาเข้าหลัง
ผมผมปาผมปาหอกกันให้ปาหอกกันให้แล้วเรียบร้อย
สวย
เคลียร์ม้าไปกอง
เอาเพื่อน
ตลอด
ไปนวดไปไม่ต้องรีบดันนวดไปก่อนนวดไปก่อน ปืนมันเยอะมากเลยวะเนี่ย
มือมันเยอะโคตรเยอะ ใครใครใคร unit หมด
รอดโดนยาแล้ว
ได้ก่อนรออะไรวะเดี๋ยวมันก็หมดพวกนี้
ไม่รู้อะไรมาเลยอ่ะ
ตายตายนะตายตายนะ
สะพายมามาสะพายมามาสะพายมามาระวัง
นี่ยังอยู่
อย่าไปกลัวไอ้เพจนี่
เดินหน่อยเดินหน่อยตรงที่ตั้งเพื่อนเดินหน่อยมันจางแล้วมันเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
โดนอะไรโอ้โหโดนอะไรวะโอ้โหปืน
ไปสามตัวสามตัวเดิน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 
เปลี่ยนมุมเข้าไหมเปลี่ยนมุมเข้าไหม
เปลี่ยนมุมได้เปลี่ยนมุมได้เปลี่ยนมุมได้
เทอร์มอล
สวย
เหี้ยอะไรเทอร์มอลเทอร์มอลเหรอ
ต่อหน่อยต่อหน่อย
ไปข้าวข้าวหน่อยแล้ว
ดันแล้วดันแล้ว
ไปยังไง
ไปทำเดินมาหน่อย
แล้วดันแล้ว
ช่วยเพื่อน
ไปเคลียร์ปืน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อย
เจ็บเจ็บ
แทงเก็บ
ตาลอยไปอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยใช้ unit ไม่ครบเลยทุกคน
โคตรเลยเลยเหี้ยปืนมันแตกปืนมันแตก
ตานี้เป็นอะไรวะเนี่ยผม
เป็นล้านเลย
วันนี้เล่นแบบมึนๆอื่นๆโอ้โห
โอ้โหปืนเยอะจริงไอ้เหี้ย
ตั้งมอต้ากด supply เลยเหี้ยโอ้โหพวกนี้สุดจริงๆว่ะ
เวลายังพอมีเวลา
สุดจริงไอ้เหี้ยตีเอาเรื่องอยู่
ยังพอมี
เย็ดแม่
ไม่ต้องใช้ต้องต้องเจอคนอย่าง
นอกเมืองนี่คือสูบยับทุกคนไอ้พวก Empire Emperor อะไรพวกเนี้ยคนไทยนะครับผมไทย Emperor เนี่ยเขามา pursue ทุกคนตะเกียบโอ้โหกดเข้าเมืองปุ๊บแม่งเสียงชื่อ
แม่งเล่นดีมากเลย
เครื่องหมายตกใจขึ้นเลย ฝั่งนู้นเขาจะมาตีพอดีนะครับผมดี
พอแม่งจะตายแม่งแม่งแม่งวิ่งมา
โชคดีด้วยที่ข้างในคิวมันว่างนะ
ไป base เลยไป base เลยถม base ถม base ถม base
ตอนนี้อยู่บรรยากาศภายในข้างในนะครับผม
ไป base เลยไป base เลยใครอะ
ยังไงตอนนี้
base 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 go base
go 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 go
go base แล้วครับ go base ครับเดดฟรอสไปแล้ว
ตีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เดดฟรอสไปแล้วครับผมฝั่งนู้นคือเขา trade ไม้เดียวเลยทุกคน
โอ้โหไม่ได้กลับไปก่อน
เอาเอาตายนะ
กลับไปก่อน
ตายนะ
กลับไปก่อน
ตายนะตายนะ
เอ็กผมจะไม่ไหวนะครับขอคนด่วนเลย เดี๋ยวผมกดกดล่าถอยเพื่อนมาก่อนดีกว่านี่
ผมเอา
ต้องเอา supply บนนะ
สวิตช์ก่อน
เอ็กดัน supply
ต้องทำบนก่อนต้องทำบนก่อน
เออใช่
ไปไปไป
สบายมากเลย
เอ้ยเครื่องฟ้า วันนี้อื่นๆเนาะเดี๋ยวผมเอางาสวิตช์ไปกันก่อนนะครับ กด E ปึ๊บ
กูมีม้าทันนูสองดาวทุกคน
แค่นี้เองเหรอวะ
เอ่อ
ไปสะพายนู้นไปสะพายนู้นไปสะพายนู้น
อ้อมข้างหลัง
นี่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 ผมบอกมาให้ผมเกิดมาดิ
ดูดูม้าสองดาวผมทุกคนดูม้าสองดาวผม
อย่า ทำเพื่อนฉัน
เก่งคนเก่งไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้วยิงอย่างเดียวแล้ว
อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
ช้าจังเลย
ของจริงก็บอกแค่นี้แหละของจริง
คุยเลยตั้งปืนคุยเลยนี่เนี่ย
ควยละควยละเป็นควยละยิงไปดิยิงไปดิมายิงไปดิ
ว้าไข่วะเนี่ยไอ้เหี้ยตะกี้นี่กูไม่รู้เรื่อง
โอ้กูช่วยใครไม่ได้แค่ตอนนี้ลองชีวิตกูก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ขอ เออ
ยอมตายแล้วทุกคน
ยอมตาย
นี่ปะเธออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายตาย
หิวงี้เลยเหรอ
ไม่หมดเลยเนี่ย
ไปก่อนนะ
หมาขายไปไหนแค่กองน่ะ
ผมผมผม
มานาหมด ไม่รู้จะช่วยยังไง
โอ้ยมามันเหรอเนี่ยโอ้โห
เนี่ยมันไม่เบาลงเลยว่ะ
มานาหมดไม่รู้จะช่วยยังไงครับ
ไม่มีที่มันจะแบบ ลดไหลไล่เหรอ
ตายแล้ว
เพื่อนไปเอาเอ็กซ์อยู่ไอ้เหี้ยไม่กลับมาเบสเอ็กซ์ก่อนเพื่อนไปเอาเบสอยู่ไอ้เหี้ยสุดยอดจริงเพื่อนกู
ยืนไม่ได้
ไม่กลับมาเลยเหี้ยไม่มีทาง
ปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อย
โอเคแล้ว
ได้จบเลย
เวลา เวลาเวลาเวลามั่นเหลือแล้ว
เดือดจัดจริง
เอาจริง
แม่งแข่งยังวะเก่งมากเลยนะตีเนี่ยเกี่ยวเนี่ย คือมันคนมันเยอะมันเข้ามาเล่นคนละกองไอ้เหี้ยคิดดูดิ ไม่เทศแบบ
อ้าว
อ้าวยุชินโดนอีกแล้ว
ม้ามจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันโยกูอยากจะรู้
จะมีแรงกระเพาะสุดที่ไอ้โหมันเหลือนี่ต้องตีเลยหนาวไหม
เผื่อตาย
จ้ากูจ้า
เฮ้ย
เอาเหรอ
เอาเหรอ
เฮ้ย
เออโอ้โหแม่งปาโล่
กูดาวอยู่รอแป๊บสองนาที
ตายรัวๆครับคนเราไม่มีครับคนเราเติมไม่ทันนะครับ
ไม่ต้องตามน้องๆเดี๋ยวพี่มาให้
คือเรามี
พี่รู้น้องอยากฆ่าพี่จังเลย
ตีอะไรเงี้ยเยอะมีศัตรูอริอะไรเงี้ยเยอะนะครับ ไหนจะ อี เอฟ แล้วก็พวก
แม่งชวนได้จังหวะพอดีเลยไอ้เหี้ยเอ
ทวีปนี้ด้วยนะครับมันก็จะ
กลางจอพอดีเลยกู
โอ้ไม่ไม่ไม่ตายแล้วอย่าพูดเพื่อนดิตายแล้วอย่าพูดเพื่อนดิ
แล้ว
เวลาเป็นคนอย่างเงี้ยตายแล้ว
โอเค เวลาไม่ทันแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปซ่อม unit กันก่อน
เนี่ย timing อย่างนี้ไอ้สัตว์
มึงคิดดูบ้านเราดิบ้านเราโดนโดนเปิดทุกหลังไอ้เหี้ยแม่ง
ก็โดนลุม
มันโดนเปิดทุกหลังนะครับผมพอมันโดนเปิดทุกหลังเนี่ยมันทำให้แบบว่าคนไม่มาไม่สามารถมาเสริมมาเติมได้นะครับ
เนียมา
โดยเฉพาะอันนี้
สีก็มา
ก็นั่นแหละคูเซเดอร์นั่น
เนี่ยนะครับ คือ กิวดังๆกิวชั้นนำตีเราหมดนะครับ เรา เลยไม่มีกำลังคนพอที่มาช่วยตรงนี้นะครับ
มันโดนลุมอยู่ตอนนี้
โดนลุมเนี่ยเนี่ยดูดิ ruler flag คือสร้างเต็มเลยทุกคนเห็นป่ะสามสี่อันเนี่ย อี เอฟ เนี่ย
ว่าเยอะจังวะ
เพื่อนเรามาเสริมได้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อนเราแล้วมั้ง
ไม่ต้องตีนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราต้องรอ cooldown อีกหนึ่งนาทีนะครับ แล้วรอคำสั่งว่าเขาจะให้เราเนี่ย
จะตีบ้านจะตีเมือง
เจอสูตรหรือว่าอะไรยังไงต่อเนาะ
การแค่กดวิ่งถึงแค่จบ
ไม่ไหวแล้วทุกคนไส้นะครับ แม่งตีกูเยอะเหลือเกินเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย Empress Empire เนี่ยครับผมเจอสูตรเยอะมาก
เอาต้องวิสกี้
มา
มาทวิตมาหน่อยมาหน่อย
มาดิ
ตัดให้ตัดตรงกองเนี้ย
มาดิ
เอาดิ เสียดันน่ะ เออ ดันมองแล้วสองกองอ่ะ
เอาเปล่า
ตรงอ่ะ
เดี๋ยวมาหน่อยไประวังลองมามาเข้ามาเข้า มาเข้ามาเข้าซ้าย สวย ไปแย่งยูนิตไปแย่งยูนิตไปแย่งยูนิตเลย
เอ็มเพลอร์มาบานเลยนะ
ไปแล้วหนึ่ง
แล้วไงมามาแล้วไง
มันอ่ะสองกองอ่ะมันดันไปหมดแล้วนั่นน่ะ
มาถมเลยมาถมเลย
เหี้ยคนที่มา pursuit กูแม่งเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเหี้ย
อะไรของมึง คนไทยแล้วยังไงอ่ะ คนไทยแล้วกูต้องกลัวมึงไหมอ่ะไปไหนชิบหายมาเนี่ย
ตัดไปตัดไปมัน
เฮ้ย แล้วไงเพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะไปไหนไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีตาม
ไม่เต็ม
แผ่นดินแตกแค่ของพวกมึงเนี่ยแหละ มาอยู่ไหนอีก
ไม่ยึดปะ
ยังมีอีกตัวนึงอยู่ไหน
รอแม่งเข้าไปเรื่อยมา
ไม่ต้องไม่ต้องยึด ไม่ต้องยึดรอมันเข้ามาเรื่อยๆเชื่อผม
ตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่นี่
ยังโง่ไอ้เหี้ยตายแล้วเนี่ยเข้ามา
เขาให้ จ้างให้มึง
มาก็จะเห็น
นี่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 โมโห
แม่งอยู่เป็น
แม่งมา
ทั้งกิวเลยมั้งเนี่ยของเราอ่ะ
เข้ามาอีกดิ กูยึดนี่ด้วยกูยึดสปายด้วยมา
ชุดนี้ชุดอะไรวะนกสวยว่ะ
ยึดสปายด้วยมา
แค่ผมไม่
นิว
สวยๆไม่ทัน
มันเข้ามันไม่เข้ามาแล้วยึดเลยมันไม่เข้ามาแล้วมันไม่เข้ามาแล้ว
โมโห
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มสูตรต่อแก๊งเรา
ครับแม่ง ไม่ตีวอแม่งแล้วกูเพอสูตรล้วนแล้วมา
บ้านโดนเปิดบ้านคนดูไว้หน่อยผมโดนเปิด
ไม่ตีวอแล้วโมโห เพอสูตรเรายับยับเลยทุกคน
คนนึงอ่ะเข้าไปก่อนแล้วกัน
เพอสูตรอยู่นั่นเนี่ยสองทีปุ๊บกูจะเข้า pursuit สองทีปุ๊บกูจะเข้า pursuit ย้าย channel แม่งเสือกย้าย
ลายหกถ้าไม่มีลายหกไม่มีคนไม่มีตูนะครับมาได้
แม่ง นะครับ ได้นี่มา
เอา
โอเค
เอาเอา
ไม่อยากชนะ pursuit เหี้ยแม่งของแม่งเต็ม
เนี่ยทุกคนตอนตะเกีย เราเพิ่งไปตีมานะครับผมคนเข้าไปได้เจ็ดคนสู้ไม่ไหวเพราะฝั่งนู้นเนี่ยคือมีไปแบบเยอะเลยนะครับเนี่ยเพิ่งติด cooldown ไปตะเกียนะครับ แล้วดูดิ เนี่ย Emperor Empire ล้วนๆเลยเนี่ยโดน pursuit กันคุณน้ำเองก็โดนนะครับเนี่ยสกันเนอร์เดดฟรอสเนี่ยครับผมแมมโมใครอีกวะ บาลอซ่าตะกี้เนี่ยโดนถมสักหายไปเลย ชื่อหายไปเลย นะครับคุณแตงเงี้ยโดนถมหายเกลี้ยงนะครับเนี่ย มันโดน pursuit ยับอะทุกคนซึ่ง กูจะตีเมืองยังไงนะครับเออเนี่ยต้องถอยรักษาระยะห่างยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้อะเพราะมันวิ่งเข้าหาเลยนะครับ ถอยมากูจะติดเมืองอยู่แล้วเนี่ยนี่เมืองกูนะเนี่ย
เมืองเนี่ยหนักนะ
โดนตีอีกแล้ว
ไม่แต่ที่หลักเมืองวิทย์
ฟิวแคมป์ฟิวแคมป์ฟิวแคมป์เราถามฟิวแคมป์ให้เขาก็ได้ครับ
ไปไปถามไปถามไปถาม
เออเนี่ยตีฟิวแคมมันไหมเนี่ย
ฟิวแคมป์มันตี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 ฟิวแคมป์เลย
ฉันว่า
ก็ฟิวแคมป์เลย
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันยังไม่โดนตี
A few moments later.
ถามคนนี้
หัวร้อนมากอ่ะ
คนก็ท้อแล้วก็เลิกเล่นไป
เนี่ย
คิดคิดสภาพมีดโล่
โดนทุก channel
ลงมาทีเดียวครึ่งหลอดบัฟถึกอะเกาะไหนไง
โดนถึงขั้นมันสร้าง ruler flag กันทุกคนดูดิเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยดูดิ
เจ้ามันถ่ายแล้วเจ้ามันถ่ายแล้วเร็วครับ
แม่
ไล่สุดแล้วไล่สุดแล้ว
โอ้โหโคตรเซ็งเลยเนี่ยบางที่บางรายแม่งวิ่งหาเหยื่อด้วยทุกคนเนี่ยบาง
สะพายได้
บางที่คือถ้าเกิดมันเห็นเราวิ่งลงเนี้ยมันจะวิ่ง
มั่นใจเหรอ
ถ้าเกิดสมมติว่า
ใกล้จะแพ้
เออเราอะวิ่งวิ่งตรงไปอย่างเงี้ยมันจะวิ่งเข้ามา pursue เราเลยทันทีเว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่แถวเขตแดนบ้านหรืออะไรเงี้ยแม่งบางตัวแม่งจะวิ่งแม่งเหมือนแม่งหิวอะแม่งจะวิ่งเข้ามาตีเราทันทีทุกคน
เอาใครนะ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 
อย่าอย่าอย่าลงอย่าลง
ร้อนมากจริง
อย่าลงล็อกนะ
หัวร้อนมากตอนนี้
ทำไมเราแซ่บกันจังวะเหี้ยโอ้โหจริงกันเลยนะ
โอ้นะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีอันนึงที่เขาตีกันอยู่เนี่ยนี่อันนี้
บาลอสเลยไปฝึกก่อนค่อยมาเล่น
ผมขอซ่อมอาหารก่อนนะผมดูไอ้นี่เขาสู้กันไปก่อนนะทุกคน
สวยลักกี้แมนสวย
เข้าเมืองก่อนผมไม่ไหวแล้วมันโดน pursue ตลอดเลยนะครับ
ต้องเติมเงินถึงระดับเท่านั้นนะถ้าผู้เล่น
มันสองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะไปตีเมืองอะไรได้แล้วนะครับเนี่ย
ตั้งค่า
ถ้าแม่งไม่แจกเงินซ่อมหน้าไอ้แก๊งที่มา pursue นี่เจ็บหนักนะเฮีย
นะครับนี่
ใช่ช่างมันเถอะ
ระดับบิงบิงแล้วเขาต้องแจกแล้ว
สวีคงไม่เท่าไหร่
หัวร้อนเลยเนี่ยหัวร้อนหมดครับเนี่ย
ซ่อมซิมสวีคงไม่เท่าไหร่
จริงทั้งหวีพี่แตง
เลือกแฟกเราชนะนะครับ
เอาอะไรมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงๆที่กูโดนมาสองสามเวฟนี่มันก็จ้งหมดเลยนะ
แกเคจงเวียไม่ตันนะพี่
ไอ้เหี้ยมันต้มมันก็เจ็บเท่ากันอยู่ดี
เนี่ยกูดาวอีกหนึ่งนาทีนะครับแล้วเนี่ย
จงเช่าครับจงเช่า
เนี่ยคือเราไม่สามารถตีได้เลยคือตรงนี้ไม่มีใครไปตีแล้วทุกคนเพราะว่า
มาดี
มันตีไม่ได้เพราะมันโดน pursue ตลอดเลยคือนึกภาพไม่ได้เนี่ยโดนไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนเอ็มพายมันยังเข้ามาป่วนทุกคนดูดิ
ไอ้เหี้ยมันเยอะจัง
แล้วคือประเด็นคือบ้านมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะทุกคนดู
ทุกอย่างเลยว่ะ
บ้านไม่อยู่ไหนเนี่ยบ้านไม่อยู่เนี่ยเนี่ย
อยู่
อยู่ขวาสุดแล้วครูคือดูดิเนี่ยมันเดินข้ามมาหมดเลยเนี่ย
เฮียโดนเฮียนี่ลุมอีกเหรอ
โอ้โห
ใช่โดนทุกอย่างเลยโดนลุมแบบ
เจอไล่เจอไล่เจอไล่แล้วเจอไล่อีกแล้วหาเมย
แม่งเอ้ย
โดนสาหัสมากอะตอนนี้เราแบบ
ฟังเสียงทุกคนโดนไล่
เฮียจบ
แล้วคือบ้านเนี่ยมันถูกเปิดทุกหลังเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยขึ้นเนี่ยเนี่ยโดนหมดเลยเนี่ยโดนซิกซิออนเงี้ยกังเนียเงี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวกิวบอทเอยเดี๋ยวเป็น อี เอฟ เอยนะครับอันนี้เดี๋ยวเป็น
เยอะนะ
คูเซเดอร์เอย อี เอฟ เอยวุ่นวายหมดเลยทุกคนโดนหมดเนี่ยนิวนิวซิออนด้วย
เนี่ยม้าปลาห่อให้ผม
นะครับคือมันโดนศัตรูรอบด้านเลยนะครับผม
ช่วย
เลย
ผมไม่กันมาแล้วตะกงตะกำไอ้เหี้ย
สามารถเป็นทำอะไรได้นะครับ
อยู่ไหนเลดหมดหมดหน้าที่อยู่อะไรเหี้ยทิ้งกันส่วนตัว
ไม่ต้องเข้ามาล็อกเสียดาย
โอเค
ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามาแล้วนะปล่อยผม
ไปไปเข้าเข้าวิ่งไป
มันออกมา pursuit
ปล่อยไม่ได้ผมอยู่
เพื่อน
ผมอยู่หน้าคุณนี่แหละ
โบโลน่ามันออกมาเพอร์ pursuit นะครับคือไม่ให้เพื่อนเราไปเติมข้างในได้คือ
เส้นไหนว่าง
โอ้โห
เส้นเจ็ดว่างไหม
คือโดนตีโดนอะไรยับนะครับโอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแทบไม่ได้วอลแคร์เลยนะทุกคนเพราะว่าโดน pursue
น้ำหน้าตามันดึงดูดอ่ะ
เชื่อมันกี่คนวะ
คุณน้ำนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดน pursue ยับยับนะครับผมจนทั้งนี้ไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะครับ
คิวอย่างเงี้ย
เนี่ยโดนกันยับยับรัวๆเลยนะคลิปนี้ก็นะทุกคนจะเรียกว่าคลิปวอลแคนดีเปล่าวะ เพราะมันแทบไม่มีการวอลแคนเลยทุกคนคือโดน pursue โดนตีอะไรเงี้ยกันยับยับเลยนะครับ ต้องหลบอยู่ในเมืองนะครับโอเค เนี่ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม แล้วเจอกับคลิปวอลแคนได้ใหม่ในโอกาสหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปละ หัวร้อน